เอ้าบ่เมียติ
บ่
<laughs> ได้บ่แล้วบ่ลูก
ครับ
วันนี้แม่สิกลับเด้วันเนี้ย
ครับ
กลับรถแม่
เออจ้าฝากน้องฝากลูกฝากหลานเด้อ
เดี๋ยวหนูสิเบิ่งเองดอก
เออ
อืม หอมแก้มกันกัน
<laughs> ตั้งใจเด้อลูกมีหยังก็จั่งทักหาแม่นมเด้อ
ใจครับเด้อลูกเด้อคือเพิ่นบอกแล้ว
ครับ
อืม
ให้ครับเว้าม่วนๆหวานๆ
ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะฝากน้อง
บาย
ฝากลูกหลานเด้อค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีกาฟิวสวัสดีในโลก
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ น้องกาฟิว กสิเริ่มเดินสายไปกับหมอลำใจเกินร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง อันนี้อาจจะมาส่ง มาเบิ่งเบาะเบิ่งหยังให้น้อง ปกติแล้วคันผู้ใหญ่ คันดูแลตัวเองในก็บ่ได้เบิ่ง ปานนี้อะแต่อันนี้ก็ยังน้อยอยู่นะครับ น้องเบิร์ดก็ถือกระเป๋าซอยน้อง แม่ <laughs> แม่ย่างบ่ทันน้องแล้ว <laughs> ตื่นเต้นบ่ลูกรู้สึกจั่งใด
คือของใช่แม่
เออ
เอาถุงมา
เออซอยแม่ <laughs> หุ่นส่ำแม่เลย ตื่นเต้นบ่ นอนให้มันหลับเด้อลูกขึ้นรถแล้วให้มันหลับ
ขึ้นนอนหลายสิหลับบ่
ไม่ขึ้นนอนหลับบ่
หลับครับ หลับจะว่าฮอดเต้ยลาเลย
อืม คันเรามีเวลานอนเราต้องพักผ่อน เพราะว่าเราเฮ็ดงานยามมื้อคืน คันลงเซเว่นบักหล้าก็ปลุกพี่เบิร์ดเด้อลูกเด้อบอกคนขับรถว่าผมลงเซเว่นเด้อพ่อท่าผมแหน่ เอาโทรศัพท์ไปนำเด้อลูก มื้อนี้จอดรถไกล ก็สิได้ลึงหมู่ เดี๋ยวแม่นมสิไปเบิ่งถังอาบน้ำปิดฝาปิดไว้ให้ จั่งใส่ของได้ดี
เอ้าบ่เมียติ
บ่
<laughs> ได้บ่แล้วบ่ลูก
ครับ
วันนี้แม่สิกลับเด้วันเนี้ย
ครับ
กลับรถแม่
เออ จ้าฝากน้องฝากลูกฝากหลานเด้อ
เดี๋ยวหนูสิเบิ่งเองดอก
เออ
อืม หอมแก้มกันกัน
<laughs> ตั้งใจเด้อลูกมีหยังก็จั่งทักหาแม่นมเด้อ
ใจครับเด้อลูกเด้อคือเพิ่นบอกแล้วให้ครับเว้าม่วนๆหวานๆ
ครับ
ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะฝากน้อง
บาย
ฝากลูกหลานเด้อค่ะ